มดข่าวพาเพลิน สวัสดีค่ะ รับฟังข่าวสดๆ กับมดข่าวพาเพลินนะคะทุกคน ตัวเงินตัวทอง ตัวใหญ่ยาวกว่า 3 เมตร วิ่งข้ามถนนเข้าโรงแรม เจ้าของเผยมาแบบนี้ 3 รอบแล้วค่ะ คงจะมาอวยพรปีใหม่และมาให้โชค 6 มกราคม 65 ศูนย์วิทยุ 191 ลพบุรี รับแจ้งมีตัวเงินตัวทองขนาดใหญ่ยาวกว่า 3 เมตรนะคะ วิ่งเข้าไปแอบซุกตัวอยู่ในอ่างน้ำของโรงแรมโตเกียว ที่ถนนสายสระแก้วป่าหวาย เลขที่ 12/17 หมู่ที่ 3 ตำบลป่าตาล อำเภอเมืองลพบุรี จึงประสานเจ้าหน้าที่กู้ภัย มูลนิธิร่วมกตัญญู ที่มีความชำนาญในการจับสัตว์เลื้อยคลาน ลงพื้นที่ตรวจสอบแล้วก็ให้การช่วยเหลือ เมื่อเจ้าหน้าที่กู้ภัยมาถึงนะคะ ได้คว้าคอมัดปากมัดมือมัดแขนแบบมืออาชีพจับใส่รถนะคะ เพื่อนำปล่อยคืนสู่ธรรมชาติต่อไป ด้านเจ้าของโรงแรมแล้วก็พนักงานเล่าให้ฟังว่าตัวเงินตัวทอง ไม่รู้ว่ามาจากที่ไหน แต่พยายามที่จะเข้ามาในโรงแรมให้ได้ นี่ก็ครั้งที่ 3 ซึ่งเขาไม่เคยมาทำร้ายใคร คิดว่าเขาคงจะมาอวยพรปีใหม่ค่ะ ก่อนจะบอกกู้ภัยนำเขาไปสู่ธรรมชาติที่ดีนะคะ ส่วนเรื่องโชคลาภแล้วแต่ดวงค่ะ แล้วแต่โชคใครโชคมัน ขอขอบคุณข้อมูลจากข่าวสดค่ะ ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์และกดกระดิ่งติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องมดข่าวพาเพลินด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ